ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งประเทศสำหรับโครงการมวยไทย มาสเตอร์ คลาส สองพันยี่สิบห้า ที่จัดโดยคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬา ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินโครงการที่เมืองซานฟรานซิสโก มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคมที่ผ่านมา พาไปดูบรรยากาศที่เอปเลอร์ยิมเนเซียมภายในโอโลเน่คอลเลจ นายชลิตรัตน์ จันทรุเบกษา รองประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬา ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรม มวยไทยมาสเตอร์คลาส โดยมีนางโปรดปรานสมานมิตร รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย นางสาววิภาวีวัยวัฒน์ ผู้อำนวยการกองบริหารงานกีฬามวย นายอภิชัยนราวงศ์ รักษาการผู้อำนวยการสถาบันมวยไทยแห่งชาติ รวมทั้งทีมงานเข้าร่วม สำหรับกิจกรรมนี้ได้นำเอา สาม ยอดนักชกมวยไทยค่ะ ได้แก่แสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ยอดแสนไกลแฟร์เทค และเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้า ไปเปิดคลาสสอนมวยไทยให้กับชาวอเมริกันที่สนใจ ทั้งพื้นฐานการชกมวยไทยที่ถูกต้อง การออกอาวุธเทคนิคต่างๆส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน โดยมีผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมงานมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คน นอกจากนั้นยังมีชาวสหรัฐที่เดินทางมาลงทะเบียนหน้างาน และขอเข้าไปร่วมอบรม เพิ่มอีกจนยอดทะลุเกินพิกัด แปดร้อย คนค่ะ นอกจากนี้ยังได้มีการมอบป้าย Standard มวยไทยยิม หรือ เอส เอ็ม จี ที่ผ่านมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยจำนวน สิบ แห่ง ได้แก่ไรคอมแบทสปอร์ต เอนิโย เอเซนส์ เทนแพลเน็ต ใจเย็นยิม เอ็นมวยไทย อีกรูฟ ซี เอ็ม เอ วูดเดนแมน และ เค โอ เอ รวมถึงมีการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การอำนวยความสะดวก ให้คำแนะนำเพื่อดำเนินการขอวีซ่ามาเรียนมวยไทย แบบ Not Immigrant Visa รหัส อี ดี เก้าสิบ วัน รวมไปถึงวีซ่ามวยไทย ดี ที วี หนึ่งร้อยแปดสิบ วันด้วยค่ะ โดยกิจกรรมครั้งนี้เป็นช่องทางในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวอเมริกันได้ลงทะเบียนเดินทางไปเรียนมวยไทย ในค่ายมวยมาตรฐานของชาติ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สู่การเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจ และเชื่อมต่อกับอุตสาหกรรมด้านต่างๆ ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ ทางด้านนายชริตรัตน์กล่าวว่า โครงการมวยไทยมาสเตอร์คลาสที่ซานฟรานซิสโก นับเป็นแห่งที่ สิบสอง ในช่วง หนึ่ง ปี สี่ เดือนที่ผ่านมา และเป็นครั้งที่สองที่มาเยือนสหรัฐอเมริกา รู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นผู้คนมาร่วมงานเยอะขึ้น จากครั้งที่แล้วเกิน หนึ่ง เท่าตัว ทำให้เห็นว่าผู้คนที่นี่ไม่ได้มองมวยไทยเป็นแค่เรื่องของกีฬา แต่มองเป็นเทรนด์การออกกำลังกายทุกเพศทุกวัย ช่วยเผยแพร่มวยไทยทางอ้อมให้กับประเทศชาติ และเพื่อสร้างระบบนิเวศของมวยไทยให้ดียิ่งขึ้น ทางด้านนางโปรดปรานยอมรับรู้สึกเซอร์ไพรส์มากกับจำนวนผู้คนที่มาลงทะเบียนมากกว่าทุกครั้งที่เคยจัดงานมา พร้อมวางแผนปีต่อไป กลุ่มเป้าหมายของกกทจะเปลี่ยนแปลง เน้นที่ผู้ฝึกสอนบ้าง เพราะจากที่ได้สัมผัสยิมมวยไทยในต่างประเทศ ส่วนใหญ่จะเดินทางมาเรียนเมืองไทย และกลับไปเปิดยิมสอน ดังนั้นจะยกระดับด้วยการเปิดอบรมครูฝึกมวย และให้สอบ C License เพื่อไปฝึกสอนต่อ และยกระดับมวยไทยในต่างแดนให้มากยิ่งขึ้น สำหรับโครงการมวยไทย มาสเตอร์คลาส สองพันยี่สิบห้า จะเดินทางไปเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยทั้งหมด สิบ ชาติด้วยกัน ก่อนหน้านี้เดินทางไปแล้วคือฮ่องกง บราซิล อังกฤษ และสกอตแลนด์ โดยสหรัฐอเมริกาเป็นชาติที่ ห้า ส่วนครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่นครมิวนิกประเทศเยอรมนี ต่อด้วยฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส และออสเตรเลีย